สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดมาลีวิ่งบนวิ่งล่างของอาจารย์ครับ วิ่งบนอาจารย์ให้วิ่ง5กับ7วิ่งล่างอาจารย์ให้วิ่ง3กับ5ทุกท่าน บน5 7ล่าง3 5นำไปเก็งกันดูครับวันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน1/8/65แอดมาลี ต่อมาครับเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น2ตัวของอาจารย์เวียงพิง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มา2ตัวครับอาจารย์ให้5กับ4มา หวยออก405ถัดไปอีกของอาจารย์เข้าเลข4ถัดไปอีกงวดของอาจารย์มา2ตัวเลยครับมา7กับ8 3งวดหลังสุดเข้าดีครับ ไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านฝั่งทางขวามือครับ อาจารย์ให้เด่น7เด่น8รอง7ทุกท่านเด่น8รอง7เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ จัดไปครับใครรอแนวทางชุดนี้ เด่น8รอง7ครับหรือจะมา2ตัวอีกไหม รอลุ้นกันครับวันที่อยู่ตรงนี้1/8แนวทางของอาจารย์เวียงพิง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางครบบน ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแนวทางของแอดซันนะครับ เลขเด่นครบบนของอาจารย์ได้3 4 7 9 2ตรงนี้ครับ ชุด2ตัวที่อาจารย์วงกลมมาให้ครับมี3 7แล้วก็7 2ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับ มี8 7 2 9 7 2 0 7 2อาจารย์ขีดมาที่872ทุกท่าน ข้อมูลบนของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ ครับมาต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางครบล่างของอาจารย์เนาะ เลขเด่นครบล่างของอาจารย์มี9 1 4 6 7ทุกท่าน ชุดที่อาจารย์วงกลมมาให้ครับมี91กับ16คุณผู้ชมชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ ต่อมาครับมาดูแนวทางของอาจารย์สมม่อนชิโร่ ผมได้มาอีกใบหนึ่ง ใบฝั่งทางขวาทุกท่านดูเหมือนว่าจะเป็นใบแท้เนาะ ตัวเลขชัดเจนนะครับสีสันสดใส ใบนี้อาจารย์บอกว่าวิ่งบน0กับ2เลขวินเลขพวงก็0 2 3 4 6อีกใบหนึ่งครับใบฝั่งทางซ้ายมือผมลงมาให้ก่อนหน้านั้นแล้วทุกท่าน ชอบใบไหนก็จัดไปคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์สมม่อนชิโร่ เลขชุด2ตัวบนของอาจารย์ครับใบใหม่ครับมี42 46 43แล้วก็26ตรงนี้ทุกท่าน3ตัวชุดเน้นก็0 4 2ตัวรอง0 4 6ตัวกันมี2ชุด0 4 3กับ0 2 6ล่างอาจารย์บอกว่าวิ่ง1กับ5ครับชุดเน้นชุดเดียว อาจารย์ให้15ทุกท่าน ตามนี้ครับชุดล่างมีอยู่ชุดเดียว แนวทางของอาจารย์สมม่อนชิโร่ ต่อมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวย อาจารย์สรุปแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ดังนี้ อาจารย์บอกว่าเด่นสุด4664ด้านล่างอาจารย์ให้มาตามที่เห็นครับ4664ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ4กับ6วันที่ชัดเจนแนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกมีโชคอาจารย์บอกว่าชุดเน้นบน94นะครับแต้มชนที่แต้ม3มากอาจารย์ว่างั้นทุกท่าน ตามนี้นะครับ94ก็เข้าแต้ม3คุณผู้ชม ชุดเน้นบนของอาจารย์ ประมาณนี้ครับแอดรัชนกมีโชค ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดเก้เป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ครับ ชุด2ตัวก็มี75 85 27แล้วก็28อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่75กับ85ที่ตัวไปกลับครับงวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดของอาจารย์หลุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบนของอาจารย์ มี58 59 68แล้วก็69อาจารย์ขีดเส้นใต้มา58กับ59ทุกท่าน2ตัวบน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็เป็นข้อมูล3ตัวบนนะครับ ตามที่เห็นครับ3ตัวบนมีอยู่4ชุด358 359 368 369อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่358กับ359งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่นะครับทุกท่าน ถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์จะมีประมาณ507 508ทุกท่านประมาณนี้เนาะ หวยออก405งวดใหม่ก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ ต่อมาครับเลขศาลเจ้า งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายมือใกล้เคียงอยู่นะครับอาจารย์ให้06มาแต่ว่า2ตัวบน05งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ 1/8/65 อาจารย์ให้50มาทุกท่าน50กันได้หมดทั้งบนและล่างนะครับ งวดเก่านี่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูเป็นทางเลขทางเดินเลขของอาจารย์นะครับ ตามนี้ครับงวดใหม่50แนวทางเลขศาลเจ้า ต่อมาครับใครรอแนวทางคู่โต๊ดบนของน้องเฟย์ครับหนุ่มขอนแก่น มาแล้วทุกท่านงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า50เข้าตัวนี้ครับ หวยออก405งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือ 1/8/65 คู่โต๊ดของอาจารย์ก็มี 920212 970717 แล้วก็ 950515 ใบเต็มก็จะประมาณนี้วันที่อยู่ด้านล่างชัดเจนนะครับ 1/8/65 จัดไปทุกท่านคู่โต๊ดน้องเฟ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมิดอาจารย์สรุปเลขก่อนหวยออกครับ2ตัวบน จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ ฝั่งทางขวามือครับก็จะเป็นข้อมูลตัวเน้น2ตัวบนนะครับแล้วก็มีข้อมูลชุด3ตัว ประมาณนี้ทุกท่านแคปหน้าจอไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้นะครับแนวทางของแอดมิด ต่อมาครับคนนอนนา เป็นข้อมูลเม็ดเดียวของอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าวิ่งรูด4เลขชุด2ตัวก็มี48กับ41เม็ดเดียวของอาจารย์ก็คือ41ทุกท่านตรงนี้ วันที่อยู่ด้านบนนะครับ แนวทางของคนนอนนา ต่อมาครับแนวทางของแอดนิโม วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับทุกท่านตรงนี้ อาจารย์บอกว่าวิ่งบนครับรูดตรงนี้เลยมี3388แล้วก็38ตัวเน้นครับตรงนี้738 2ตัวก็มี37 87กับ38อีกกลุ่มหนึ่งครับก็ จะอยู่ในส่วนตรงกลางตรงนี้ ไล่เรียงดูได้ทุกท่านแนวทางของแอดนิโม อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ ชุด2ตัวด้านบนครับ38ตรงกลาง738ข้างล่าง37แล้วก็87ทุกท่านวันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกริธนกฤษ อาจารย์บอกว่าสรุปโค้งสุดท้ายสูตรเป๊ปซี่ดีที่สุด เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน จัดไปครับ FC ของแอดกริชไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะ แนวทางสูตรเป๊ปซี่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมนเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวบน รวมแล้วก็ 26 ชุดครับ ตามที่เห็นเลย เป็นชุด 3 ตัวเนาะ ใบนี้เป็นแนวทาง ของออโต้โปรแกรมนะครับทำนายรางวัลที่ 1 ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวสรุปผลการวิเคราะห์จาก 41 สูตร รวมแล้วก็ทั้งหมด 14 ชุดครับ อยู่ด้านล่างทุกท่าน ตามนี้เลยเนาะ แนวทางของออโต้โปรแกรมทำนายท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเน้น 2 ตัวตรงๆนะครับ อันนี้จาก 37 สูตร รวมแล้ว 6 ชุดด้วยกัน มี 2 7 3 9 7 2 8 4 9 3 แล้วก็ 94 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ก็ขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ